It was like a nightmare and it's painful me, 'cause nobody wants to die too fast. Remember day we now it's strange for me. I can see your face, I can hear your voice.
เอาละผมก็ต้องซีวิตสวัสดีกันด้วยนะผมเอาละครับวันนี้เรามาอยู่กับเอ่อ Strider ไม่รู้มันอ่านว่าอะไร ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรเกมนี้ผมเล่นไปสักพักนึงแล้วนะผมก็มีความรู้สึกว่าเอ็มก็สนุกดีนะผม ซื้อมาในราคาที่ ถูกอยู่พอสมควร ตอนนั้นผมซื้อช่วงลดราคา <laughs> มันก็เลยถูก โอเคครับเดี๋ยว แนวการเล่นของมันเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเกม Rockman นะผม ซึ่งใครที่เคยเล่นเกมแนว Rockman เนี่ย เล่นไม่ยากครับ ไม่มีอะไรยากเลย มาถึง <laughs> มาถึงก็งานหยาบอะ มาถึงก็เจอบอสเลยฮะ ผมเล่นไปสักพักนี่บอสเอ่อเจ้าตัวแรกนี่ก็ หินพอสมควร <laughs> เล่นมายังกด combo ไม่เป็นเลยมาถึงเจอบอสแล้ว โอเคไปแล้วไปไปไป ไอ้ย โดนช็อตโดนช็อต ระวังไฟฟ้านะฮะ วิ่งสู้ฟัดเลยทีนี้ โอ้ช็อตช็อตช็อต จะถึงแล้วเนี่ย เอาล่ะมีหน้าที่ฟัน โอ้มันมีตั้งสามหลอด พังไปแค่หลอดแรกเอง อุ้ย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 โอ้โหวิ่งต้านลมอย่างนี้ โอ้ยอย่างกับ moonwalk อย่างกับไมเคิลแจ็คสัน ยังกับไมเคิลแจ็คสัน ผมวิ่งต้านลมเลยเนี่ย โอ้มันจะถึงไหมวันเนี้ย ผมมีไฟฟ้าด้วย มาถึงถึง ฟันฟันฟัน แตกแล้วหนึ่งหลอดเหลืออีกหนึ่งหลอด เพิ่มความยากเพิ่มความยากรู้สึก โอ้โหเอาแล้ว moonwalk แบบไมเคิลแจ็คสัน โอ้โห ฟันไม่ได้ด้วย ฟันฟันไม่ได้ด้วย โอ้โหหลบแบบ อืม มากับมาริโอเออ หมดยัง โอ้โหมีก๊อกสอง โอ้โห โอ้โห มีติดตามด้วย โอ้โห โอ้โหโอ้โห หืม ล็อกแมนแล้วล่ะผมรู้สึก รู้สึกได้ถึง รู้สึกกลิ่นไอของล็อกแมนเลยนะฮะ อืมเรียบร้อย แตกไปเสียงอย่าบอกนะมีต่ออีก ตกใจนึกว่ามีต่อ อืมล่วงล่วงล่วง กลายเป็นมังกรไร้เกาะ ไปทางไหนได้ ไปทางไหนได้บ้าง เก็บเลือดแล้วเก็บเลือด ไอถุงที่ละลอยนี่คือเป็นการเก็บเลือดนะผม เลือดจะอยู่ทางซ้ายบนนะฮะถ้าสังเกตดีๆ รู้สึกว่าความหลากหลายของมันเนี่ยรู้สึกจะเป็นการต่อ combo ของท่าต่างๆนะแต่ว่าตอนนี้ มัน <laughs> เพิ่งเล่นไป ไม่กี่ด่านเลยฮะมันยังไม่มี combo นะแต่ผมเห็นในแบบตัวอย่างเกมนะมีการต่อ combo สุดยอดนะ ตอนเล่นไปสักพักหนึ่งฮะกว่าจะได้ เคล็ดลับวิชา ไม้กับกระบี่
หลักวิชา ในตำรา กันที่หนึ่ง นั่นก็คือ การทำใจ
เกมนี้ก็ เป็นเหมาะสำหรับคนที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรดี ชอบแนวแบบผจญภัย advance นะผมเติมเลือดก่อนเติมเลือด แนวแบบเอ่อไม่ต้องคิดอะไรมากฮะเดินเดินเดินฟันฟันฟันอย่างเดียว พูดง่ายๆคือแนวล็อกแมนนั่นเองใครชอบแนวล็อกแมนก็ ซื้อได้เลยนะผมใน Steam ราคาถูกย่อมเยาอยู่แล้ว อือหือพอดีเป๊ะ ได้ไหม หรือว่าต้องรอ
Conform. Be alert to activity which breaks your daily routine.
โอ้โหไม่โดน โคตรเกลียดเลยไอ้ตัวเกาะเนี่ย เก็บเลือดก่อน เก็บเลือดก่อนนะโอ้โหบานเลยบานเลย ตรงนี้มีเยอะเลยโอ้โหแต่แบบ เลือด เลือดมันมีนิดเดียว อืมเหมือนเราเป็นผู้บุกรุกยังไงก็ไม่รู้ ลงล่าง ลงล่างวะ ใช่ไหมลงล่างไม่ใช่เหรอตีข้างบนอาจจะให้ อืมไต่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 เต้า ไต่เต้าขึ้นข้างบนไต่เต้าข้างบน ข้างบนมีอะไรเปล่า สึกก็ต้องข้างล่าง ไม่ได้ <laughs> แต่ก็ต้องมี skill อื่นอีกเนี่ยโอ้โห ต้องมี skill อื่นนะฮะ เออเรากด ทำการชาร์จดาบค้างไว้รอเลยชาร์จดาบค้างไว้นี่กดตัว S นะฮะกดตัว S ในการชาร์จแต่ว่าเราต้องผ่าน mission point หนึ่งก่อนนะ เราต้องผ่าน mission หนึ่งก่อน มันถึงจะทำการปลดล็อก ฟันแหลกอะไรนี้ ไม่สนใจโลก ไม่สนใจโลกไม่สนใจโลก มีคัมภีร์อะไรอีกไหมเนี่ย โอ้กำลังบ่นเลยนะคัมภีร์บอสมาจากไหนเยอะแยะ เกมนี้นี่ ไม่ต้องหายใจเลยฮะ บอสมาทีโอ้โหเกาะด้วย สไลด์หลบได้ไหม สไลด์หลบ สไลด์หลบโอ้โหรู้ สไลด์หลบ โอ้ย โอ้โห โอ้โห อืมชาร์จ หลบอือหือ เกือบไปแล้วไม่เล่า เกือบไปแล้วไม่เล่า หลบ ฟัน หลบได้ จะตายแล้วอือ โอ้โหตุ้มไปเป็นที่เรียบร้อย ไปทางไหนได้ checkpoint ฮะ skill ใหม่คือ ดาวสติกเกอร์ ดาวสติ๊กกี้ อ๋อพังพื้นนี่ใช่ไหม อืมกดกระโดดก่อนนาทีนึงโอ้โหมาสลึกเลย โอ้มาสลึกเลย มาสลึกเลยโอ้โหได้ลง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  ลงยาว อืมเป็นทำ damage ดีเหมือนกันนะเนี่ย ลิฟต์หรือเปล่า มันคือลิฟต์ใช่ไหมอ๋อนี่ไง มันอยู่ทางไหนอะ ดันลงมาอ๋อมีแผนที่ เล่นตั้งนานเพิ่งดูแผนที่ ปีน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  ต้องปีนใช่ไหมปีนหรือยังไงอะไรยังไง อืม โอ้โหกัน damage ได้แต่เราก็คิดว่า ต้องกดชาร์จอยู่ดีฮะ เดี๋ยวนะตรงนี้มันลงมาทางไหนวะ แสงออร่า แสงออร่านี่ช่างตะการตาเหลือเกิน เดี๋ยวทางขึ้นเดี๋ยวทางขึ้น เอามาทางนี้โอเคขึ้น จะเอ๋ จะเอ๋พวก โอ๊ย อีกแล้ว อีกแล้ว ชาร์จเลยรอเลยอย่างนี้ โอเคครับแวบไปเออโห โชเดะ ไปแล้ว พัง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  พังแล้วพังพังให้หมด อะไรเนี่ย ฟันไม่ได้เหรอ หรือว่าต้องรอ skill อีก
The Kazakh City Transit Authority welcomes you.
ในศัตรูมันวิ่ง หนีหรอ
We are a worldwide model of transportation efficiency.
โอเคครับเราทำการ checkpoint ไปแล้ว
An efficient citizen makes an efficient
รู้สึกเลือดนี่มีเยอะมากฮะ โอ้รถไฟโอ้โห เกือบโดนรถไฟทับ ให้ตายเถอะ ถึงต้องพังแรงล่าง จะเอ๊ะ รู้สึกเหมือนเราเป็นผู้บุกรุกยังไงก็ไม่รู้ ช้าแบบทะลุไปเลยฮะ ประสิทธิภาพดาบนี่ซื้อที่ไหนนะ
Loitering after curfew will be detained by the Emperor's Guard. Curfew times will be announced twenty minutes prior to curfew.
ไปเรื่อยๆโอ้โห ดีนะมันโดนตัวมันไม่เป็นไร พังพังพังโอ้โห ทีมันมาฉากบอสนี่ผ่านโคตรยากเลย ทีนี่ผ่านอย่างไวเหมือนเมื่อกี้มันมีเหมือนมันมีให้กดอะไรสักอย่าง หรือว่าคิดไปเอง โอ้โห ดับ ดับ ดับเลยดับโอเค โอเคผมงั้นก็ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผมก็สำหรับใครที่ อยากจะทดลอง ทดสอบเกมนี้ว่าความมันมันอยู่ที่ไหนนะผมก็สามารถ ซื้อได้เลยครับผมใน Steam นะผมใน Steam วางจะจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในราคาเท่าไหร่ไม่รู้ โอเคครับผมก็เอาไว้เจอใหม่ครับผมกับอ่า part ห้า กับ อ่าอุลตร้าแมนนะผมมั้งนะ <laughs> มั้งนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะผมที่ได้สละเสียเวลาเข้ามาดูกันนะผมโอเคแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับกับ คลิปหน้ามาเจอกันครับ บ๊ายบาย